อย่าง อย่างนั้นดูไม่เก๋ อย่างนี้ดีกว่า
ดีทีเดียว ดูค่อยดูค่อยลงแผนที่ยุโรปหน่อย
เออ เสื้อฉันหรือบุญยืน
ขอรับ แต่เห็นจะใช้ไม่ได้
เอ้า ทำไมอ่ะ
เมื่อผมไปที่ตารางถามได้ความว่าเสื้อใต้เท้าเพิ่งส่งไปเมื่อเช้านี้ เขายังไม่ได้ลงมือฟอก ผมก็เร่งให้เขาฟอกขึ้นตัวนึง
ติดตาม
ยากจะสุด
พอฟอกแล้วก็รีบรีด
มันยังไม่ได้ปิดฝาเลย
เตารีดร้อนไป คนรีดมันสะเพร่า ก็เลยเป็นอย่างนี้
โอ้ อนิจจังอนิจจาตัดใหม่ตัดใหม่ เจ๊กเอาเป็นตัวละสามบาทก็ตัวอื่นเล่า
อยากอยากส่องกระจกอะส่องไงอะ มองไม่ได้มองไม่เห็น
ยังฟอกอยู่ขอรับ
เออ นั่งคิดอ่านเตรียมเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ เอ้ย อายมั่ง นี่แน่ ไปบอกแม่น้อยให้เตรียมเครื่องเสือป่าของข้าไว้ ดีเหมือนกัน แต่งเสือป่าดูไม่ค่อยเป็นหนุ่มเป็นแน่นขึ้น อะไรวะ
นายให้ถามว่าจะแต่งเต็มยศหรือครึ่งยศ
เครื่องสนามว่ะ เออ แล้วเครื่องที่จะให้เสือป่าเป็นกองเสียนกูสั่งแล้วหรือ
ผมบอกขุนวิเศษให้จัดการนัดแนะกันอยู่แล้ว
หวังว่าจะได้หลายคน อะไรอีกเล่า ไอ้มั่ง
กางเกงสั้นหรือยาว
อ้ว เครื่องสนามกางเกงมีอยู่หรือวะ อย่างไรอย่างไรควรดูเป็นหมวดหน่อยจะดี ตามที่ผมสังเกตสังเกตมาแล้ว เอาอีกอะไรอีกเหรอวะ
ติดบ่าหรือไม่ติด
อ้ายสันดานติดสิวะ เท่านั้นก็ต้องถามด้วย
นายให้มาถามนี่ขอรับ
บอกว่าดูเอาเถอะ อ้าวบ่าวแต่ละคนมันคล้ายสิงมากกว่ามนุษย์ ให้มันช่างลำบากเสียจริงๆ ทีเดียวให้ตกนรกเถอะ มาอีกทำไม จะถามร่ำลี้ร่ำไรอีก ไอ้ระยำ
นายให้มาเรียนใต้เท้าว่าบ่าติดไม่ได้
ทำไมติดไม่ได้มันเป็นอย่างไร
มันไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีบ่า
ไม่มีบ่า อะไรไม่มีบ่า
ไม่มี
ทำไมไม่มี
ไม่มี
จบกัน ผมวันนี้วันเสาร์เข้าเสียแล้ว ตกลงเครื่องแต่งตัวอย่างไรเป็นอันไม่หมด ต้องเปลือยกายไปรับเสด็จ
ไม่ได้สิขอรับใต้เท้า ท่านยิ่งคอยุโรปอยู่ด้วย
ผมจะไปเร่งเสื้อที่เรือนจำอีก บางทีป่านนี้จะแล้วบ้าง
บางทีจะโหว่เสียอีกแล้วบ้างก็เป็นได้
ผมกำชับกำชาไว้แข็งแรงแล้ว ว่าถ้าทำให้โหว่อีกตัวนึงจะเฆี่ยนสิบที
จะเป็นประโยชน์อะไร เฆี่ยนอ้ายนักโทษแล้วจะทำให้เสื้อหายโหว่ได้รึ
ผมจะไปดูที
อ๋อ ท่านขุน บ่ะ ช่างแต่งเครื่องเสือป่าพันแขนเหลืองมาเรียบร้อยดีจริง จัดการรวบรวมเสือป่าได้สักเท่าไหร่
อยู่ข้างจะลำบากหน่อยขอรับ เพราะว่า
ใต้เท้าขอรับ ถ้าอย่างนั้นบ่าไม่ต้องติดหรือขอรับ
วะ ไอ้ผีทะเลนี่ไม่รู้จักจบเลย ไป
ไม่ต้องติดหรือ
ก็ไม่มีบ่าอะไรจะมาติดได้เล่า มึงแล้วก็ไม่มีคอมมันเซนส์อย่างนี้
พุทโธ นายใช้ให้ผมมาเรียน แล้วใต้เท้าจะว่าผมเป็นมันเทศอย่างไร
กูว่าเมื่อไหร่ว่ามันเทศ กูว่ามึงไม่ต้องมีคอนเซนส์
มันเทศหรือมันเซนอะไรผมก็ไม่ทราบ แต่นายให้ผมมาเรียนเช่นนั้น
พอแล้ว เข้าใจดีแล้ว มึงอะไปได้ อย่างไรท่านขุน
ตามกันยากหน่อยขอรับ เพราะเวลาน้อย แต่เห็นจะได้ไปเข้าแถวสักสิบสี่หรือสิบห้าคน
พุทโธ หยิบมือเดียวเท่านั้นเอง
ก็จะทำอย่างไรเล่าขอรับ ต้องจัดไปตามมีตามเกิด
มาอีก มาทำไม ไอ้มั่ง
คุณขจรให้มาเรียนขุนหลวง ว่าว่ามันเซนทำไมไม่เห็นส่งไปที่ครัว
อะไรนะ
คุณขจรว่ามันเซนทำไมยังไม่ส่งไปที่ครัว
นี่อะไรกัน อ้ายนี่บ้าหรือยังไง
คุณขจรว่าไม่มีมันเซนจะทำเครื่องฝรั่ง
อ๋อ มันเทศน่ะหรือ
นั่นนั่น
ชิชิ พูดภาษาหมออะไรไม่รู้
ออกไปถามผู้ใหญ่อินดูสิ ฉันให้ผู้ใหญ่อินเอามา
เจ้าคุณเจ้าคะ เจ้าคุณคะ สบู่เจ้าคุณให้ใครไปหามา ให้อ้ายมั่งไปหา
ให้อ้ายอั้งไปหา
ดูสิเจ้าคะ จะเอามาให้เจ้านายท่านถูพระองค์อย่างไร
นั่นซาบู่อะไรกัน อืม กลิ่นกล้าจริง ซาบู่อะไรอ้ายมั่ง นี่มึงไปได้ซาบู่มาจากไหน
ผมไปหาที่ตลาดไม่ได้ ผมก็แวะเข้าไปในบ้านคุณสัง เห็นท่านโก้โก้คงมีซ่าบูใช้ ผมก็ไปขอซ่าบูนั่นมาจากเจ้าแอ้ว
ฮึ พิลึกจริง ๆ แม่ขจร ชนิดเขาเรียกว่าซาบู่อะไร
เขาเรียกว่าคาร์บอลิก สำหรับใช้ถูหมา เคราะห์ดีเผอิญแม่ลำไยนึกสงสัยเอาไปให้ดิฉันดู
ตายจริง ไอ้มั่งมึง ไอ้บ้าวขายนาย มึงจะทำกูติดตะรางไหมล่ะ เอาซาบู่ ให้เจ้านายกู เอาก็ได้ ไอ้ระยำ
แหม เคราะห์ดีจริงๆ คุณคุณขจรตรวจตราเสียก่อน ถ้ามิเช่นนั้นทิ้งไว้ให้ทรงละแย่ทีเดียว ท่านยิ่งค้อยุโรปอยู่ด้วย
แล้วนี่จะทำอย่างไรกัน
ของแค่ถึงอันนี้ก็เสร็จแล้ว
ดิฉันมีซาบูที่พอจะใช้ได้ ให้เอาไปให้ที่บ้านแล้วเดี๋ยวประเดี๋ยวมา
อื่น ๆ เรียบร้อยดีแล้วหรือแม่ขจร
เจ้าคะก็เรียบร้อยดี แต่เตียงปูกระดานไว้ดิฉันให้เอาออกเสียแล้ว
หมุนไพ่ ถูกถูกขอรับ ท่านค้อยุโรปคงโปรดเตียงให้เป็นสปริง
ผ้าปูผ้าคลุมก็เรียบร้อย เอ้ย
ผ้าปูผ้าคลุมก็เรียบร้อยดีหมอนสองข้างจะแข็งเกินไป
ไปเรียกขึ้นมา
ดิฉันให้แม่ลำไยยัดใหม่
ดีแล้วดีแล้ว ขอบใจหล่อนทั้งแม่ลำไยด้วย
การอย่างนี้ต้องช่วยกันสิเจ้าคะ ดิฉันจะไปดูงานต่อไปเข้าไปทางขวา
เก็บอยู่ไหน
อ้อ ท่านขุนไปลงทหารมาแล้วหรือ
ไปแล้วขอรับ ชอบกลจริง ๆ
เป็นอย่างไร
คุณหลวงรงค์บอกว่าไม่ได้รับสั่งจากกองทัพพลเลย แต่ไม่เพียงเท่านั้นยังบอกต่อว่าได้ข่าวเสด็จถึงนครสวรรค์หลายวันแล้ว จะประทับอยู่ราวสามสี่วัน แล้วก็จะเสด็จลงล่องกลับทางเรือ
ฮะ ผิดไปละ ข่าวคุณของหลวงณรงค์คงจะไม่สดเหมือนของผมเป็นแน่ ผมรับโทรเลขเมื่อเช้านี้เองนะ
จากไหนขอรับ
จากปากน้ำโพไม่ลงชื่อใคร ผมก็เข้าใจคงเป็นที่ หรือปลัดเทศาสั่งมานั่นแหละ
ชอบกลขอรับ ชอบกลมาก ทำไมทางทหารจะไม่บอกมาให้รู้กัน
จะเป็นด้วยไม่เกี่ยวแก่การทหารกระมัง
ถึงกระนั้นก็ควรจะบอกมาให้ทราบไว้
อย่างไรอย่างไรผมต้องเตรียมไว้ก่อน
สั่งใคร
อย่างไรนายสังร่างเอกและและหรือ
แล้วขอรับ แต่ยุ่งอยู่หน่อย ไม่มีเวลาตรวจ ผมรับพลาง
ไม่ใช่ คนละ
ตัคนีพลางด้วย เพราะฉะนั้นแค่มีผิด
คนละบทไอ้สัตว์
พลั้ง ไปบ้าง
แล้วพอ
ขอประทานโทษนะขอรับ
ถูกแล้ว
อะไรวะ ดูดิ อ่าไม่ ไม่เป็นไรไม่ได้ ค่อยฟังหน่อย ผมจะลองอ่านดูไว้คล่องๆไว้ ข้าพเจ้าได้รับทานุมานของราชการบันดาลที่ประจำราชการอยู่นะ คือดีอาญา รักษาพนักงานอาโจทก์นายโพนายไทยจำเลย
ขีดเตี๋ยแล้วขอรับ ผมขีดแดงแล้ว เจ้าคุณต้องอ่านข้างไปตีขอรับ ผมหากระดาษเปล่าไม่ทันจึงลากลงไปบนบันทึกเก่า
ขีดแดงไม่อ่านนะ
ขอรับ ขีดแดงแปลว่าไม่ใช้
ข้าราชการบรรดาที่ประจำราชการอยู่ ณ เมืองศรีพิมพ์ เพื่อขอประทานกราบทูลแสดงความชื่นชมปรีดีปราโมช เอ๊ะ ดูอย่างนักนี่คุณ
ตัด บริดา ปราโมทเสียก็ได้
ตัดชื่นชมยินดี จะดีกระมังดูเป็นคำธรรมดาอยู่
ผมเห็นชื่นชมยินดีดูเข้าทีกว่าปรีดาปราโมย ดูเป็นภูมิเก่าๆอย่างไรอยู่
จริงขอรับ ท่านค้อยุโรปอยู่ด้วย
ถ้าอย่างนั้นขอ ถ้าอย่างนั้นชื่นชมยินดีไว้ตัดปรีดาปราโมทย์ออกเสีย ขอประทานกราบทูลแสดงความชื่นชมยินดี ในการที่ใต้ฝ่าพระบาทได้ทรงพระอุตสาหะเสด็จพระลงถึงเมืองศรีวิลมนี่ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายพร้อมกันมีความยินดี มอบหน้าดำย่องเข้าไปถึงในบ้านนายแดง เอ๊ะ ผิดอีกแล้วกระมัง
ขีดแดงไม่ใช่หรือขอรับ
ขีดน้ำเงิน
น้ำเงินก็ข้าเหมือนกันขอรับ
อ้อ แดงหรือน้ำเงิน ไม่อ่านเหมือนกันเข้าใจละ มีความยินดีถวายคำนับเสร็จใต้พระบาทด้วยความเต็มใจ เออ ดี ตอนนี้
เสียงก็เจี๊ยบทีเดียวขอรับ
นัก ท่านค้อยุโรป
ถวายคำนับเสด็จใต้ฟ้าฝ่าพระบาทด้วยความเต็มใจ ข้าพุทธเจ้ารำลึกถึงพระอุตสาหะของพระบาท ที่เสด็จไปถึงวิชาการณทวีปยุโรปได้ทรงพระสติปัญญา ทรงรอบรู้ในทางลักทรัพย์และทำร้ายเจ้าทรัพย์โดยอธรรมและทารุณ
ไม่ใช่ขอรับ แล้วกันใต้เท้า ทำไมหาเรื่องไปอย่างนั้น ขีดแดงขีดน้ำเงินไม่ใช่อย่างไรเล่าขอรับ
นี่ไม่ใช่แดงไม่ใช่น้ำเงินขีดดำ
ดำก็เหมือนกันแหละขอรับ
คุณใช้ดินสอหลายสีนักนี่ ผมก็จะงงสิ อะไรร้อยโทบาง
มีคนคนหนึ่งประพฤติชอบกลมาก มายืนมองๆที่หน้าจวนนี้แล้วก็หัวเราะกิ๊ก
บ้าเหรอ
ๆ ไม่บ้า พูดจาก็เป็นเรื่องเป็นราว ผมเห็นท่าทางชอบกลสั่งให้ตำรวจจับ ก็บอกว่าไม่ต้องจับ แล้วก็เดินมาหาผมดีๆ ผมสักดูว่าต้องการอะไร ก็หัวเราะกิ๊กๆ แล้วบอกว่าอยากจะพบใต้เท้าสักหน่อย
มีธุระอะไร
ผมถามว่า ผมถามแล้วตอบว่ามีธุระ แต่จะต้องบอกแก่ใต้เท้าเอาเอง
เอ๊ะ ค้นในเนื้อตัวแล้วรึ มีอะไร
ค้นแล้วไม่มีศัสตราวุธอะไรเลย
บอกชื่อรึเปล่า
ไม่ยอมบอก บอกว่าใต้เท้าเห็นคนรู้จัก ให้การแต่ว่าเป็นพลเมืองเรือนชาวบ้านบางกอกพอมีอันจะกิน ที่มานี้เที่ยวแต่มีธุระนิดเดียวที่จะขอมาเรียนใต้เท้าเท่านั้น
ชอบกลไปหาตัวหรือเข้ามานี่หรือ อ้ายซัน หมายว่าใคร
ผมเองขอรับ ผมเองขอรับ ผมน้องภรรยาของเจ้าขุนศรี หรือถ้าจะให้พูดให้ถูกก็ว่าน้องภรรยาเก่า เพราะท่านได้ทิ้งพี่สาวผมเสียเมื่อสามเดือนนี้เอง
ทำไมต้องโฆษณาที่นี่ด้วยก็ไม่รู้ได้
ใต้เท้าไม่ชอบหรือขอรับ ถ้าเช่นนั้นผมขออภัยโทษ
เอ็งมีธุระอะไรก็พูดมา ถ้าจะมาล้อข้าเล่นเท่านั้นละก็ไสหัวไป ข้ามีธุระต้องจัดเตรียมรับเสด็จ
อร่อยเหลือเกิน
ไอ้นี่บ้ากระมังหือ
ไม่ต้องเตรียมก็ได้ขอรับ
กงการอะไรของเอ็ง
เพราะการของผม ผมจึงพูด ผมแหละเป็นตัวการ ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นตัวการอย่างไร
ผมเองเป็นผู้ส่งโทรเลขมาจากปากน้ำโพ
ฮะ อะไรนะ
ผมเองเป็นผู้ส่งโทรเลขมาสั่งให้คุณเจ้า เอ้ย คุณเตรียมการรับเสด็จ เรนทุก เรนทุ้งอะไรอะไร ที่จริงพระองค์ท่านเสด็จลงเรือล่องไปกับปากน้ำโพแต่เมื่อเช้านี้แล้ว
ช้าก่อนอย่าวุ่นวายไปเลย
ช้าก่อนอย่าวุ่นวายไปเลย คุณบาลจัดการให้ใครตามไป ถ้าไม่ไปก่อนเหตุอะไรขึ้นอีกก็ย้ายไปจับไปกุมก็ดีกว่า
โอ๊ย เอ๊ะ ทำไมพูดเช่นนั้น
ขอให้ไต้เท้ารอครู่ให้ดีหน่อย ไอ้เรื่องนี้ถ้าแจ้งแช่มาแล้วก็จะยิ่งอายมาก เพราะเราแพ้รู้มันเต็มตัว มันทำเจ็บเราไม่มีทางกระดิ่งทีเดียวจะจับตัวมันก็จะต้องต่อต้องต่อมันว่ากระไร
ฟ้องว่าปลอมโทรเลขไม่ได้หรือ
ทำไมมันลงชื่อใครกว่ามาลือขอรับ
เปล่าไม่ลงชื่อใคร
นั้นจะจับมันข้อนั้นก็ไม่ชนะเตียแล้วจะต่อมันว่ากระไร ต่อว่ามันรอเราจนเราพากันบันจมเตื้อไปหรือ
ชอบกลชอบกล
จะโปรดให้ผมทำอย่างไร
ถ้าจัดการให้มันขึ้นรถไฟไปได้เสียแล้วเป็นดี
ขอรับ ผมจะพยายามจัดการ
ไหนวะ ตายแล้วหน้ากู ไอ้นั้นมันก็ทำสำหรับแก้แค้นแทนพี่สาวเท่านั้นเอง เสียทีน่าละสิ
ก็นึกว่าถือความรู้ไว้ ก็แล้วกันขอรับ
ผมว่าแล้วไหมล่ะ ดูมันอย่างไรอย่างไรอยู่
ถ้าจะไม่เชื่อโทรเลข เผื่อท่านเสด็จมาจริง ๆ แล้วก็แย่เท่านั้นเอง
ถ้าฉวยว่าเสด็จมาจริง ๆ เราไม่ได้เตรียมไว้ก็จะไม่เรียบร้อยต่าง ๆ จะพากันถูกขนาบป่น
จริงขอรับ ท่านยิ่งคอยุโรปอยู่ด้วย
นายให้มาถามว่าใต้เท้าเมื่อไหร่จะเข้าไปแต่งตัว
ไอ้ชาติหมาไอ้กากมนุษย์ไปให้พ้นไปไอ้มั่ง